ครับช่างหนูนะครับวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมทีวี LCD นะครับไม่ใช่ LED นะครับผมอาการของมันก็เสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้าไม่แดงตุ่มไม่แดงไม่อะไรขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะพาซ่อมตรวจเช็คนะครับว่าอะไรมันเสียครับ ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมตรวจเช็คทีวี LCD นะครับผม24 นิ้วนะครับผมก็ทีวีรุ่นนี้มันก็มาครบคู่กับจอนูนแล้วครับผมจอแก้วนะครับผมก็ยังมีคนยังใช้กันอยู่นะครับผมก็นำให้ซ่อม ช่างหนูก็จะซ่อมให้ดูนะครับผมว่าการมันคือเสียบปลั๊กแล้วไม่มีอะไรขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวดูกันนะครับผมง่ายๆนะครับผมทำได้หมดครับผมเท่าที่ทำได้นะครับเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับผมเห็นไหมครับเงียบกริบเบื้องต้นช่างหนูจะแนะนำบอกอีกอย่างนะครับว่าไฟเข้าไม่เข้านะครับผมฟังนะครับสังเกตที่ปลั๊กนะครับเวลาเสียบเข้าไปนะครับเสียงจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับผมเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ครับอีกทีก็ได้ครับผมสับข้างนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับได้ยินครับ แก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยแสดงว่าไฟเข้านะครับผมแต่มันไม่มีตำหลักจริงๆแล้วเห็นไหมครับมันจะต้องมีสีไฟตรงนี้ไม่แดงก็สีเขียวนะครับผมต้องมีขึ้นมานะครับแต่อันนี้คือที่เทสให้ฟังให้ดูแล้วคือง่ายๆว่าไฟเข้านะครับ แป๊บแป๊บแป๊บนะครับผมบ้านๆนะครับผมเพราะบนโต๊ะซ่อมมาเต็มนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวทำการถอดน็อตมาก่อนนะครับผมก็มีที่ตัวก็ถอดมาให้หมดนะครับค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผม มีน็อตที่ตัวถอดออกมาเลยนะครับผมถอดมาแล้วก็จำนะครับมันมีบางรุ่นมันมีสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวไปเอาน็อตตัวยาวกว่าไปเสียบเข้าไป ไปทิ่มมาจอแตกเข้ามาก็จบกันมาดีนะครับ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับผมทำแล้วใจเย็นนะครับดูให้ครบก่อนนะครับว่ามันหมดหรือยัง หมดยังครับมั่นใจว่าหมดแล้วก็เอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันเป็นล็อกนะครับผม ก็เปิดออกมาเลยครับผมมีตรงไหนไหมหมดแล้วโอเคนะครับยกนี่ขึ้นออก เห็นไหมครับฝุ่นเคลอะเลยเหมือนกันนะครับผม วางที่ก่อนนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นตรงไหนนะครับอาการอย่างนี้ที่ว่าไฟเข้าเนี่ยครับเราต้องมุ่งประเด็นมาตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปเล็งไปที่เมมบอร์ดนะครับเราตรวจเช็ค supply ก่อนนะครับผมอันดับแรกสังเกตครับตัวอะไรบางตัวเนี่ยมันมีอะไรเป็นพิรุธไหมต่างเส้นสีบวมที่อะไรไหมแต่นี่ไม่บวมอะไรปกติทุกตัวนะครับก็เดี๋ยวอันดับแรกเสียบปลั๊กก่อนนะครับเดี๋ยวเอามิเตอร์ก่อนนะครับผมวางมับไปนี่เลยครับผมเสียบปลั๊กระวังครับฟืนไฟนะครับมับเข้าไปนะครับตั้งซีสเกล220 โวลต์250ก่อนนะครับผม เพื่อความมั่นใจว่าไฟมาหรือเปล่านะครับ มับนี่ก่อนนะครับผม แล้วก็จิ้มนี่ครับนี่เห็นไหมครับ แมปเลยครับไฟ250 โวลต์มานะครับไปจิ้มขานี้ไม่ได้นะครับ ขานี้มันก็ ลายเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับมาตลาก็ดิวตันนะครับผมแมป โอเคครับไฟมานะครับผม ต่อไปก็ตัวนี้ เราเอาสี ดำเลยครับด้านลบเลยครับปักกาวนี่ครับ ทิ่มไปนะครับผม แล้วก็ปรับสเกลมันนี่ครับผม250 250นี่แหละครับผม จิ้มครับจิ้มไล่ถอดดีก่อนนะครับผมถอดซ็อกเก็ตตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่ปรับที่50ก็ได้ครับผมแล้วจิ้มตามหลักนี้ครับโอเคนะครับไล่ไฟดูก่อนนะครับมีไฟมาหรือเปล่าดูที่มิเตอร์นะครับไฟออกไหม โอเคนะครับไม่มีออกนะครับผม ไม่มีออกนะครับไม่มีออกนะครับผม ไม่มีมีนะครับผม เห็นไหมครับแต่ไฟโวลต์นี้ไม่ออกสำหรับตัวนี้ต้องมีนะครับผม ถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คพวกทรานซิสเตอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ แบบคูณ1ก็ได้แหละครับผมพวกทรานซิสเตอร์ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเสียนะครับวิธีว่าของหนูง่ายๆนะครับปักขากลางกันเลยครับผม ดูนะครับ จิ้มซ้ายจิ้มขวานะครับ อันนี้เป็นไฟลบนะครับผมเห็นไหมครับ โอเคอย่างนี้ไม่เสียนะครับ แมป ไม่เสียนะครับผมโอเคนะครับ คือแสดงว่าจุดนี้ มาแน่นอนนะครับผม ถอดดีก่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องถอดหงายแผ่นขึ้นมานะครับตามสไตล์ช่างหนูนะครับผม ก็ถอดนี่ออกมาก่อนเลยนะครับถอดปลั๊กได้นะครับผมอย่าเผลอเลยนะครับ ยกมาเลยนะครับก็ตัวนี้เขาเรียกว่า ATR นะครับผม ATR นะครับ รอสักแป๊บครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะ หาตัวไล่ไฟออกครับ ทุกครั้งต้องระวังตรงนี้นะครับผมนี่ครับสีตัวนี้ครับ ถ้าไฟไม่จ่ายออกเข้าไปเป็นบอร์ดนี่เผื่อมันจะมีตกค้างนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับแบบทุกคลิปนะครับผมซ่อมจอแก้วเหมือนกันนะครับหน้ามืดได้นะครับผม ลองไล่ดูก่อนครับถ้าไม่มีก็ถือว่าโชคดีนะครับผม แบบไม่มีไฟตกค้างนะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตกค้างได้นะครับผม แต่สำหรับตัวนี้อาการที่ช่างหนูเจอบ่อยๆนะครับผมก็ที่ซ่อมบ่อยๆนั้นส่วนมากก็พาตรวจเช็คพวก C นะครับแต่ไฟไม่จ่ายออกไปนู่นเลยเนี่ยช่างหนูจะเปลี่ยนตัว C ตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับ C นี้เป็น C อะไรครับเราถอดออกมาก่อนนะครับผมง่ายๆนะครับช่างหนูจะไม่ เน้นหลักการเท่าไหร่นะครับผม ก็จะชี้แนะตรงจุดเลยก็มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับผมแต่ช่างหนูจะลองเปลี่ยน C ตัวนี้ก่อนนะครับผมถอดมาเลยนะครับ แต่ลักษณะนี้แล้วเราต้องไล่บัตรกีก่อนนะครับผมไม่ใช่ไล่ครับคือใช้การเป็นการล่อนะครับเพราะว่าคู่ตัวนี้เขาไม่เคยถอดมาเลยอันนี้คือเขาไม่เคยซ่อมมาเลยนะครับผม พวกจอแบนพวก LCD นี่ไม่มีอะไรครับก็ส่วนมากจะเป็น C ส่วนใหญ่นะครับก็บางท่านก็เรียกคอนดิเซอร์นะครับผมก็เรียกได้หมดนะครับผมจะถอดลำบากนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยถอด ใจเย็นนะครับเพราะว่าทำให้ลายปริ้นเสียหายได้นะครับผม โอเคนะครับ ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเรามา วัดตรงนี้ดูนะครับผม วางหมับตรงนี้แหละครับผมปรับตำแหน่งปรับค่ามานี่เลยครับผม 100K นะครับตัวนี้มันมีตัวที่วัดแคปคาปาต่างหากนะครับผม อันนี้ค่าของเขาก็ 1,200 นะครับผมแมปนะครับเห็นไหมครับ 1,200 UF ไมโครฟารัดนะครับผม10 โวลต์นะครับผมโอเคนะครับ แบบวัดนะครับผมตั้งสเกลวันนี้แหละครับผม ลบไปลบนะครับผมลบคือด้านลบคือขีดนี้นะครับผม แมปนะครับผมแล้วจิ้มครับ มับ ครับผมถ้าค้างตึงอย่างนี้ ก็ฟันธงไปเลยครับเสียแล้วครับผมเห็นไหมครับ คือเขาเรียกว่าตรงตัวพอดีนะครับผม กลับดูข้างนะครับผม ไม่ไปยังไงเลยนะครับผมถูกต้องแล้วครับผม แมป วัดนี้ครับมับเข้าไปนะครับโอเคค้างตึงเลยนะครับผม เดี๋ยวช่างหนูเอาตัวมาเปลี่ยนเลยนะครับผมตอนนี้ช่างหนูมีตัวนี้ ช่างหนูมีไม่ถึง 1,200 นะครับผมช่างหนูจะใช้แค่ 1,000 ไมโครนะครับผมก็ต่อรองแล้วเหลือลดมาหายไป200ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคก็น่าจะได้นะครับผมเพราะว่าต่ำกว่าเกณฑ์นิดหน่อยนะครับผม225 โวลต์นะครับผมมาวัดดูนะครับผมติดหนี้ไว้200ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคนะครับวัดแล้วก็เห็นไหมครับตัวดีจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับจะไม่ค้างตึงนะครับผม นี่เดี๋ยวเขาก็จะลงมานะครับ กลับข้างดูทีนะครับ แมป ไม่ไปนะครับเพราะว่าวิธีวัดคอนเดนเซอร์นั้นต้องกลับไปกลับมานะครับผม ตีกลับอย่างนี้โอเคใช้ได้ครับตัวดีต้องเป็นอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ลงนะครับผม กลับซ้ายกลับขวานะครับ โอเคนะครับไม่ใช่เป็นแบบตัวนี้ครับ ของเขามาไม่จะเป็นอย่างนี้ครับผมแล้วหมับไปอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับผมเห็นไหมครับ ขาอย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมไม่ได้นะครับ คือยังไงก็ เราก็ฟันธงแล้วไม่มั่นใจเปลี่ยนเลยนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะใส่เลยนะครับผมง่ายๆนะครับ ใส่ตามลายนะครับผมเห็นไหมครับอย่างนี้ครับขีดนี้ เป็นตำแหน่งลบนะครับผมที่นี้เป็นตำแหน่งบวกขาบวกนะครับ ก็ขาที่เป็นลายนะครับไปใส่ข้างลายที่มีลายเหมือนกันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม หมับเข้าไปนะครับ หักเข้าไปอย่างนี้หักเข้าไปอย่างนี้ให้ถูกท่านะครับผม ก็ปฏิให้เรียบร้อยนะครับ ดูให้ดีนะครับอย่าไปเชื่อมขาชนกันไม่ได้นะครับผม ครับผมเสร็จแล้วก็เอามีดตะเล็บตัดออกนะครับผมไปปล่อยขาเกะกะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตัดไปเลยนะครับหมับครับผม หมับเลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ประกอบไว้ที่เดิมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะติดหรือไม่นะครับผมแต่ส่วนมากแล้วที่ทางหนูทำมาส่วนมากจะเป็นสีส่วนใหญ่นะครับสำหรับจอพวกจอแบน พวกจอ CD พวก LED นะครับผมส่วนมากจะไฟไม่จ่ายส่วนมากจะเป็นตัวให้ตรวจเช็คสีก่อนนะครับผม ที่จริงแล้วไม่แนะนำให้ใช้สว่านนะครับผมต้องมีไขควงใช้ไขควงนะครับ โอเค เสียบนี่ไปครับ หมับครับผมเสียบไปลงล็อกนะครับผมเพราะมันมีล็อกอยู่แล้วครับผม หมับตรงนี้นะครับ หมับ นี่แหละครับแล้วก็เสียบนี่ด้วยครับผม ครับเดี๋ยวลองมาเสียบดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะติดหรือเปล่านะครับมาลุ้นพร้อมๆช่างหนูนะครับผมโอเคนะครับเสียบปลั๊กนะครับผม หมับเข้าไปนะครับ มีไฟขึ้นออกไฟเขียวขึ้นนะครับผมเห็นไหมครับ ดูดิครับโลโก้ขึ้นไปอ๋อครับโอเคไหมครับถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามาถูกจุดนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวชักปลั๊กก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเสียบกันนะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วภาพมาไม่มาเดี๋ยวก็รู้นะครับผมเดี๋ยวเราประกอบไปก่อนเลยนะครับผมส่วนมากจะขึ้นโลโก้อย่างนี้ ติดแน่นอนครับ 100% ครับเดี๋ยวเราประกอบกันก่อนครับเดี๋ยวไปเสียบภาพดูกันนะครับล็อกไปก่อนดีกว่านะครับยังไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะครับเผื่อไม่ติดมายังไงก็แก้ไขอีกทีนะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาลองตรงนี้เลยนะครับคันนี้เลยนะครับผม นี่เลยครับผม โอเคนะครับขึ้นสีฟ้าอย่างนี้แล้วครับผมเดี๋ยวเสียบเข้าไปเลยนะครับผม โอเคครับเห็นภาพเป็นภาพชัดเจนนะครับผม ก็ถือว่า แก้ไขสำเร็จนะครับผม เดี๋ยวทางหนูมัดด้านนี้ก่อนนะครับผมที่หนูทำก็ทำแบบบ้านๆแบบชี้แนะให้ตรงจุดนะครับง่ายๆนะครับผมก็สรุปแล้ว C ตัวนี้ครับ 1,200 ไมโครฟารัดนะครับผมเห็นไหมครับแต่ทางหนูใส่ 1,000 เข้าไปนะครับก็ใช้ได้นะครับผมก็แตกต่างนิดหน่อยนะครับผม ส่วนมาก C นี้ส่วนมากจะโวลต์จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับมันสำคัญที่ค่าไมโครฟารัดนะครับผม เห็นไหมครับส่วนมากว่าทีวีจอแบนเนี่ยมันจะมีสำคัญตรงที่ว่า C ส่วนนี้ส่วนใหญ่นะครับถ้าไฟไม่เข้าครับทำตามช่างหนูนะครับผม ง่ายๆนะครับทำตามช่างหนูแล้วส่วนมากจะทางหนูจะบอกตรงจุดนะครับผมแต่ถ้าไม่ตรงจุดไม่อะไรประเด็นยังไงก็สำหรับช่างบ้านทำไม่ได้ก็ต้องส่งช่างตรวจเช็คนะครับผมก็ทางหนูแนะนำได้แค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูนะครับผมโอเคนะครับ ตรงประเด็นพอดี ครับชัดแจ๋ว